สวัสดีทุกคนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้ตะกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของ Sethos ตัวละคร 4 ดาว tier S ทำอะไรได้ทำไมตัวละครนี้ผมถึงให้ tier S แล้วมันจะเก่งที่สุดใน 4 ดาวหรือเปล่า ในคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ Richman Shop โน 1เรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆ อย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ Sethos ครับผมหรือ Sethos อันนี้แล้วแต่คุณจะเรียกนะครับ เอาเป็นว่าเขาเป็นตัวละครสาย main DPS ซึ่งตัวของ Sethos เนี่ยครับเติบโตเป็นในส่วนของค่าชำนาญธาตุนะครับ และมี ATK ที่ไม่เยอะนะครับ ค่อนข้างน้อยเลยก็ว่าได้เนาะแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวของค่าชำนาญธาตุเนี่ยได้ใช้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวละครอย่าง Sethos เนื่องจากว่าในส่วนของตัวคูณ skill ของเขานะครับ มันมาจากค่าชำนาญธาตุค่อนข้างจะเยอะด้วยผมขอปรับเป็นเลเวล10 สักแป๊บหนึ่งนี่ ตัวของ skill นะครับแม้ว่าจะเป็นในส่วนของการโจมตีปกติเองก็มีตัวคูณของ Elemental Mastery นะครับหรือว่าในส่วนของ ค่าชำนาญธาตุนั่นเอง โดยไอ้ส่วนนี้เนี่ยจะเรียกมันว่า Shadow Piercing นะครับซึ่ง Shadow Piercing Shot เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณชาร์จโจมตีเป็นระดับ 2 หรือก็คือเหมือนในพวกแบบการยูหรือว่าไทนาริเลยนะครับเมื่อเขาชาร์จโจมตีถึงระดับที่ 2 เนี่ยตัวละครอย่าง Sethos จะเปลี่ยนรูปแบบการชาร์จโจมตี เป็นในรูปแบบของ ATK บวกกับในส่วนของเปอร์เซ็นต์ชำนาญธาตุนะครับมารวมกันสิ่งนี้เรียกว่า Shadow Piercing ซึ่งโจมตีทะลุมอนได้ด้วยนะครับ อันนี้คือกระสุนทะลุมอนได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบแพ็กมอนมารวมกันดีๆ แล้วคุณยิงโป้งเนี่ย คือตีแบบทะลุมอนได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของ skill ธาตุเนี่ยจะมีการฟื้นพลังงานให้คุณนะครับ 12 หน่วยและทำ damage 1 ก้อนที่ไม่ได้แรงมากและแรงจาก ATK นะครับ เพราะงั้นใน skill นี้ไม่ได้ทำ damage อะไรที่ร้ายแรงนักนะครับ มีในเรื่องของการฟื้นพลังงานที่ค่อนข้างโดดเด่นเนื่องจากคุณได้ทั้งอนุธาตุและได้ทั้งในส่วนของ Energy Regeneration จากในส่วนของความสามารถของ skill เองนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากเนื่องจากตัวละครตัวนี้เล่นกับ mechanic ของการลดและเพิ่มตัวของค่าพลังงานนะครับ ulti ครับผม จะเปลี่ยนคุณนะครับ เมื่อกดเนี่ยมันจะเปลี่ยนคุณไปใช้อีกโหมดหนึ่ง ในโหมดนี้นะครับมันจะเปลี่ยนการโจมตีปกติของคุณเป็น damage Dusk Bolt ครับ โดยไอ้ damage Dusk Bolt เนี่ยจะมาจากการโจมตีปกติ แต่นับเป็น damage ชาร์จโจมตี ง่ายๆก็คือเมื่อคุณกด ulti เนี่ยมันจะเคลือบธนูของคุณเป็น damage ไฟฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็ให้คุณตีปกติรัวๆ โดย damage ที่ทำออกมาเนี่ยค่อนข้างแรงมากครับผมนะ โดย damage อยู่ที่ 353% นะเลเวล10 เนาะ คิดเป็นในส่วนของ damage ชำนาญธาตุนะครับ ซึ่งถือว่า สูงพอสมควรยิ่งถ้าเกิดคุณมีกลุ่มดาวเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ลงมงก็ 392 แล้วนะครับ ถ้าลงมงก็ 400 กว่าเลย โดย skill นี้นะครับจะเคลือบอาวุธให้กับคุณอยู่ที่ 8 วินาที และมีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 15 วินาที ซึ่งถือว่าค่อนข้างดี รวมถึงใช้ค่าพลังงานเพียงแค่ 60 หน่วยครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของ passive กันบ้างนะครับ passive มีทั้งหมด 2 อัน ในส่วนของ passive อันแรกเนาะเมื่อคุณชาร์จโจมตีนะครับในส่วนของระยะเวลาในการชาร์จโจมตีเนี่ยจะลดลง 0.285 วินาที ต่อค่าพลังงานปัจจุบันของ Sethos นะครับแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณมีค่า พลังงาน 1 หน่วยอะไรเงี้ยมันก็จะลดระยะเวลาการชาร์จโจมตีให้กับคุณไป 0.285 วิเนาะถ้าเกิดคุณมี 2 หน่วยก็เอาคูณ 2 ไปอะไรเงี้ยครับก็กลายเป็นสักประมาณ 0. เกือบ 0.6 ประมาณ 0.5 กว่าๆนะครับแต่ว่าในส่วนของระยะเวลาในการลดการชาร์จโจมตีเนี่ยมันจะทำให้คุณชาร์จโจมตีได้น้อยที่สุดเนี่ยเหลือเพียง 0.3 วิก็คือคุณไม่สามารถชาร์จโจมตีได้เร็วกว่านี้แล้วนะครับแปลว่าใน 1 วินาทีคุณสามารถชาร์จโจมตีได้สูงสุดเนี่ย3ฮิตนะครับผมแต่แน่นอนว่าคุณก็ต้องมีในส่วนของค่าพลังงานที่เยอะพอด้วยนะมันถึงจะชาร์จโจมตีเร็วขนาดนั้นนะครับซึ่งการชาร์จโจมตี1ครั้งเนี่ยจะกินพลังงานคุณไป 20 หน่วยครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณชาร์จโจมตีในระดับ Shadow Piercing เนี่ยครับมันจะเสียพลังงานไปเลย 50% ของปัจจุบันนะครับผมแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณมีค่าพลังงานเพียงแค่ 20 หน่วยเนี่ยมันจะหักออกไปแค่ 10 หน่วยอะไรประมาณนั้นเนาะอันนั้นคือความสามารถของShadow Piercing นะครับมันจะดูดพลังงานธาตุของคุณไป 50% ของที่มีอยู่เนาะส่วนพรสวรรค์ถัดมานะครับ อันนี้เนี่ยค่อนข้างโกง ผมพูดตามตรงเลยคือค่อนข้างโกงนะครับ ก็คือในส่วนของ Sethos เนี่ยจะได้รับตัวของเอฟเฟกต์ Scorching Sand Shade นะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเป็นว่าไอเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะทำให้ตัวของ Shadow Piercing เนี่ยครับยิงแรงขึ้นอีก 700%ของความชำนาญธาตุครับผม โอ้โห คือตัวคูณ 700%จาก passive ทุกคน แล้วอย่าลืมว่าในส่วนของ Shadow Piercing เนี่ยคือมันคิดเป็นชำนาญธาตุอยู่แล้วนะครับก็คือแรงขึ้นไปอีกเหมือน1,000%ของชำนาญธาตุเลยนะในส่วนของการคิดนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้ไม่ได้ใส่ค่าชำนาญธาตุล้วนนะครับเขาจะต้องแบ่งไปลงฟื้นฟู แบ่งไปลงอัตราคีความแรงคีด้วยเพราะนี่คือ main DPS นะครับผมนะ ซึ่งมันไม่ได้เพิ่ม 700%แบบเฉยๆเลยเนาะเอฟเฟกต์นี้เนี่ยมันจะถูกลบล้างออกไปนะครับเมื่อคุณใช้ตัวของ Shadow Piercing เนี่ยครบ 5 วินาที หลังจากที่ยิงนัดแรกออกไป หรือจนกว่าจะครบ 4 นัดของ Shadow Piercing นั่นเองหรือก็คือสรุปนะครับพรสวรรค์นี้จะทำให้คุณชาร์จโจมตีแรงขึ้น 700%ของชำนาญธาตุ 4 ฮิตในระยะเวลา 5 วินาทีนะครับผม ซึ่ง cooldown ของ passive นี้น่าจะอยู่ที่ 15 วินาที ซึ่งเท่ากับเวลาของ ulti เลย แปลว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลในการแบบว่าเล่นพอสมควรคือจะอธิบายยังไงดี skill ไม่มีการขัดแย้งในตัวเองนะครับ คือค่อนข้างดีเลยในส่วนของ mechanic ที่ทำออกมาเนาะอีกพรสวรรค์หนึ่งไม่มีอะไรมากนะครับผมนะเป็นเรื่องของการสำรวจ map เนาะทีนี้ C0 เนี่ยพูดตามตรงเลยว่าแค่ C0 ก็แรงแล้วนะครับสำหรับตัวละครอย่าง Sethos ครับ Sethos เนี่ยเป็นตัวละครที่พูดตามตรงเลยคือผมว่าณ C0 เนี่ยอาจจะทำ damage per sec ได้ราวๆ 30,000 40,000 เลยนะครับ ซึ่งสูงมากสำหรับตัว 4 ดาวนะครับ damage ต่อวินาทีอยู่ที่ 30,000 40,000 โอเคแหละ มันอาจจะสู้กับพวกตัวละคร DPS top tier ของ 5 ดาวไม่ได้เนาะอย่างอเล็กคิโนเนี่ย ถ้าเกิดมีทีมดีๆเขาอาจจะทำในส่วนของ damage per sec ได้อยู่ช่วง 60,000 70,000 นะครับ แต่ว่าแค่ Sethos เป็นตัวละคร 4 ดาวที่ขนาด C0 ยังทำ DPS ได้หลัก 30,000 40,000 เนี่ยก็ถือว่าไม่เบาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกลุ่มดาวกันดีกว่าครับ C1 ครับไม่มีอะไรเยอะครับผมเพิ่มในส่วนของอัตราคีกับ Shadow Piercing ไป 15% นะครับผมนะทีนี้ในส่วนของ C2 นะครับผมเมื่อคุณบรรลุเงื่อนไข 3 อันล่างอันนี้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะคุณจะได้รับโบนัสไฟฟ้า 15% นะครับเป็นเวลาทั้งหมด 10 วินาที ซึ่งสามารถ stack ได้ทั้งหมด 2 ขั้นนะครับแปลว่าคุณจะได้รับโบนัสไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ 30 วินาที โดยเงื่อนไขของมันเนี่ยครับก็คืออันแรกนะครับผมนั่นก็คือการที่คุณชาร์จโจมตีให้มันเสียพลังงาน หรือก็คือคุณต้องใช้ตัวของ passive ให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ มันจะเพิ่มในส่วนของโบนัสไฟฟ้าให้คุณ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือในส่วนของการ regen พลังงานธาตุให้กับตัวเองเนาะ เมื่อคุณ regen พลังงานธาตุปุ๊บเนี่ย แต่ว่ามันจะต้องเป็นการ regen พลังงานธาตุที่เกิดจาก skill ธาตุนะครับ เออผมลืมบอกนะครับ และก็ต้องเกิดจากการทำปฏิกิริยาธาตุด้วยนะครับ ก็คือคุณต้องใช้ skill ธาตุทำปฏิกิริยาธาตุและฟื้นพลังงาน มันจะได้ stack ในส่วนของด้านบนตรงนี้มาเนาะก็คือโบนัสไฟฟ้านั่นแหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ ulti อันนี้ได้ไปเลยนะครับผมนะ นี่เป็นวิธีเก็บ stack คร่าวๆ ก็วิธีไหนก็ได้ 2 วิธีในนี้คุณจะได้รับ2 stack ฟรีๆนะครับ ก็คือโบนัสไฟฟ้า 30%ตรงนี้อัตราคี 15%คือแค่ C2 นี่ก็คือแบบแรงขึ้นมากแล้วนะครับ ทีนี้ C3 เพิ่มเลเวลของการโจมตีปกติไป ก็จะทำให้ตัวของShadow Piercing ของคุณแรงขึ้นด้วยนะครับ C4 เมื่อคุณใช้ Shadow Piercing หรือตัวของ Dusk Bolt ที่มาจาก ulti เนาะถ้ามันถูกศัตรู 2 ตัวขึ้นไปเนี่ยครับความชำนาญธาตุของตัวละครทั้งหมดในทีมจะได้รับไปเลย 80 หน่วยครับ ก็คือทุกคนเนี่ยจะได้รับชำนาญธาตุฟรีๆ 80 หน่วย ถ้าเกิดตัวของ Shadow Piercing มันยิงทะลุมอนโดน 2 ตัวนะครับผมนะ C5 เพิ่มตัวของเลเวลท่าไม้ตายนะครับผมนะทั้งหมด 3 เลเวลก็จะทำให้ตัวของDusk Bolt แรงขึ้นด้วยอย่างที่ว่าไปนะครับ C6 ครับผมเมื่อตัวของ Shadow Piercing เนี่ยโดนศัตรูนะครับผมนะมันจะคืนค่าพลังงานที่ถูกใช้ไปจากในส่วนของพรสวรรค์ที่มันหักพลังงานธาตุของเราอะครับที่มันหักที 50%หักทีละ20 หน่วยอะไรอย่างนี้เนาะมันจะคืนให้นะครับผมนะอันนี้คือใน C6 ซึ่ง จะคืนได้มากสุด 1 ครั้งในทุก 15 วินะครับง่ายๆก็คือตัวของ C6 เนี่ยทำให้เราสามารถเก็บพลังงานให้ ulti ของเราได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันเสียพลังงานเราน้อยลงนั่นเองนะครับผมนะทีนี้เรามาพูดถึงตัวของ damage ที่เขาทำเทียบกันระหว่าง C0 กับ C6 อันนี้ผมคำนวณมาคร่าวๆนะครับผมนะณ C0 ในกรณีที่คุณชาร์จโจมตี 3 วินาทีจริงๆมันจะเรียกว่า 3 วินาทีก็ไม่เชิงเพราะว่ามันประมาณนะครับมันจะประมาณช่วง 3 ถึง 3.5 บางคนอาจจะ 4 วินาที ในช่วงเวลา 3 ถึง 4 วินาทีตรงนี้พูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ C0 เนี่ยทำ damage ไว้ที่ 100% ซึ่งผม fix ไว้แล้วเนาะแต่ C6 เนี่ยจะแรงกว่าในส่วนของ C0 ประมาณ 64% นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของ combo ที่เป็นการ ulti บวกตีปกติ หรือว่าการทำ damage แบบ Dusk Bolt เนี่ย จะแรงขึ้นจาก C0 อยู่ที่ 25%นะครับว่าง่ายๆก็คือกลุ่มดาวมีผลต่อการทำให้ตัวของ Shadow Piercing แรงขึ้นมาก ๆ เลยนะครับผมนะ ส่วนการจัดทีมของ Sethos นะครับผมนะ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า Sethos น่าไปเล่นในส่วนของทีม Aggravate นะครับ ถ้าเป็นทีมสายฟรี ผมจะเชียร์เป็นในส่วนของทีมนี้นะครับ ประกอบด้วยตัวของ Sethos นักเดินทางธาตุไม้ฟิชแล้วก็เหยาๆนะครับ ซึ่งช่องเหยาๆคุณสามารถเปลี่ยนเป็นคิราระได้ด้วยเนาะเอามากางโล่อะไรอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของไปซูก็ได้เหมือนกัน และอีกทีมหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทีมที่ค่อนข้างจะเสียตังค์เยอะขึ้นและแรงขึ้นตามคุณภาพนะครับ ก็จะมีในส่วนของนาฮิดะและยาเอะซึ่งยาเอะสามารถเปลี่ยนเป็นฟิชได้ถ้าคุณไม่มีนะครับผมนะซึ่งฟิชก็แรงมากๆเหมือนกัน ส่วนคิราระก็อย่างที่บอกครับผมนะสามารถสลับเป็นในส่วนของเหยาๆหรือสลับเป็นในส่วนของไปซูก็ได้นะครับผมนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของตัวละคร Sethos นะครับที่ผมให้ในส่วนของ tier S บวกนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้เยอะมากๆนะครับจากในส่วนของการทำปฏิกิริยาธาตุเพราะว่า skill ของเขา คิดจากเปอร์เซ็นต์ชำนาญธาตุนั่นเองทำให้มันมีภาษีดีกว่าพวกตัวละครทำปฏิกิริยาธาตุตัวอื่นนะครับผมแปลว่าตัวของ skill ของเขาเนี่ยนอกจากจะแรงแล้วปฏิกิริยาธาตุของเขาก็จะแรงไปด้วยครับ ซึ่งผมขอใช้คำว่าแรงเทียบเท่ากาหมิงนะคือใช้คำนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากาหมิงมีเซียนหยุนเนี่ยอันนี้ผมคิดว่ากาหมิงก็อาจจะทุ่มโจมตี damage สูงกว่าในแง่ของ DPS นะครับผมนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมขอความกรุณาช่วยกันลงกันไปกดไลค์กด Subscribe กันสักนิดหนึ่งนะครับมันกดฟรี เพราะฉะนั้นช่วยกดกันนิดนึงนะมันเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมได้ดีมากๆนะครับส่วนใครมีคำถามอะไรในการจัดทีมของ Sethos หรืออะไรเนี่ยสามารถลงมาคอมเมนต์ได้ผมจะพยายามตอบครับผมนะและถ้าเกิดคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรประการใดยังไงผมก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับผมนะผมอาจจะไม่ค่อยสันทัดเรื่องภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับผมนะเพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่แปลไทยให้ในเว็บนะครับผมก็เลยแปลด้วยความสามารถตัวเองซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีส่วนไหนที่ผิดบ้าง ถ้าใครเห็นว่าส่วนไหนที่ผมแปลผิดสามารถลงมาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้ามีประโยชน์ผมจะปักหมุดเอาไว้เนาะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบด้วยก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน 10 roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.